งานแต่งงานของเราแล้วเราดูไม่เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยครับในงานแปลกไหมเราต้องไปไหว้ใครก็ไม่รู้เป็นพันคนเลย โดยที่เรากับมันก็ไม่ได้รู้จักกัน ที่รักใครอ่ะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้มันใส่สูทมาแดกฟรีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นตัวของตัวเองเหรอ ในงานมีโต๊ะร้อยโต๊ะสมมุติร้อยโต๊ะก็ถ่ายรูปสองร้อยครั้ง ซ้ายขวาโต๊ะกลมๆ คนในโต๊ะก็ไม่รู้จักกัน แล้วก็ต้องไปยืนยิ้ม มันไม่สนใจเรามันสนใจกับพวกปลามากกว่าเราบางโต๊ะมันเขินมันไม่รู้ทำไมมันก็มามาแบบเชียร์เรา อ่ะหอมกันหอมกันหอมกันจูบกัน จูบอะไรกูได้แกมาตั้งนานแล้ว